โลเทสสามสี่ห้า สักครู่นะครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่ ขับมาถึงบ้านสดอไปเรื่องเล่าให้ฟัง มีคนสติดียืนอยู่กลางถนนนะครับ นะแล้วก็มีรถ รถตามหลังมาอย่างเร็วด้วยนะทิ่มตูดรถเราพอดีเลยครับยังอยู่สดออยู่นั่นแหละ นะคนบ้าต้องระวังแถวนั้นนะครับกลางคืนห้ามขับรถเร็วเด็ดขาดเมื่อกี้ถ้ายั้งไม่อยู่ถ้าไม่ใช่รถนอกป่านนี้เหยียบมันไปเรียบร้อยแล้ว ก็บอกให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะได้รับรู้ถ้าผ่านตรงนั้นแถวกลางคืนต้องระวังนะครับ คนบ้าเสียสตินะขี่จักรยานหนึ่งคันชอบขวางถนน นะดีบุญเดชที่เราเบรกอยู่ก่อนไม่ฉะนั้นเรียบร้อย เบรกเรียบร้อยก็เอาจักรยานเดินกลับบ้านหน้าตาเฉยแต่รถสองคันพังอยู่ข้างหลัง มันได้พูดสักคำ รถยังไม่ได้มานะครับพอดีลูกน้องเอารถไปรับแทนเลยจะเป็นไม่อยากให้เสียงาน เจ้าภาพ ก็เลยจำเป็นต้องรีบมา เดี๋ยวนะพักหนึ่งหาเพลงก่อน